โดนไหม สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆนะนะเซียนปลาและท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ หาเลาะยิงปลาเหมือนเดิมนะ วันลมแรงๆแบบนี้ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ อากาศลมแรงมากเลยครับหนาวๆแบบนี้นะ ลมแรงเป็นคลื่นเป็นคลื่นเลยนะนี่ ภาพไม้นะ น้ำเป็นคลื่นเลย ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะวันนี้จุดเริ่มต้นนี่แหละ วันนี้ใช้ ลูกดอกเอ้ย ปืน ร้อยเซนนะมินิร้อยเซนมา ไม่รู้ว่าจะหมานหรือเปล่านะวันนี้นะ ไปเราไปลุ้นไปติดตามรับชมด้วยกันครับวันนี้ไม่ให้เสียเวลานะลมแรงมากเลยครับดู ต้นไม้โยกไปโยกมานะ โอ้โหไม่รู้จะเห็นตัวหรือเปล่านะวันนี้นะ ไป นี้ มาดูกันว่ามินิจะ หมานหรือเปล่านะวันนี้ ต้องใส่สองเส้นครับมินิ ชักสี่สิบนะมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ไปเรา ลอย อือโดนไหม มันยิงไม่ถนัดกับเวลาเอียงอย่างเงี้ย น่าจะไม่โดนนะน่าจะลงใต้ปลานะเมื่อกี้ มันบิดขวาเล็งอ่ะมันยิงยากครับโอ้ยเสียดายอะ ใช้สวยเลย เหมือนโดนนะ เหมือนโดนนะ ไม่โดนเหรอเออโดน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 มาแล้วอุ้ย อืมพอปลาจะลงนี่ยิงแม่นมากเลยครับ พอปลาจะลงนะยิงแม่นมากเลยนะ พอปลาอยู่นิ่งๆเนี่ยยิงไม่ค่อยจะโดน เดี๋ยวรวบสายก่อนครับ ถ้า วันนี้ลมแรงด้วยครับปลาก็ยิงยากนะมันเป็นคลื่นนะ มองตัวยากครับ มาแล้วแต้มแรกของเรา ไม่รู้ว่าไซส์ใหญ่แค่ไหนเห็นในน้ำเงาๆนะเพราะว่ามันจะลงไปแล้ว อย่างนี้ยิงโดนครับ ไหนไหน ขอดูตัวหน่อย ไม่รู้โดนตรงไหนนะ โอ้โดนกลางลำครับ จุด จุดนี้นกครับ ไซส์สวยอยู่นะ อ๋อติดอะไรเนี่ย มันติดต้นไม้อยู่บนฝั่ง โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ทางก็ ชันด้วยนะ ติดอะไรอยู่บนฝั่งเนี่ย ไหน โอเค นี่ครับพี่ๆนะมาละ แต้มแรกของเราครับเนี่ยอยู่ใต้น้ำไส้สวยอยู่นะ ดูดกลางลำครับ อ้วนๆเลยนะ ปลา ไปลุยกันต่อครับ แต่วันนี้ฟ้าเปิดดีมากเลยนะครับ ข้อเสียมันคือลมอย่างเดียวครับวันนี้ ไปเราดูกันต่อครับ ลงไปก่อนครับ เสียดายเลย อืม อืมโดน โดนนะ ใช่ไหม เอ้า เหมือนโดนนะลากสายอยู่นะเมื่อกี้นะ หรือว่าไม่โดน โอ้โดนครับโดนโดนโดน โอ้ยอย่าหลุดนะ ปลาไม่รู้สึกนู่นโอ้นึกว่าหลุดครับ มามามาใจเย็นใจเย็น อืมหันหลังให้น้ำใสด้วยนะยิงยากนะ วันนี้ยิงปลาผิวน้ำไม่ค่อยจะโดนเลยครับวันนี้ แต่ยิงใต้น้ำโดนนะตัวนี้ก็อยู่ใต้น้ำครับ ใช้สวยด้วยนะ เอาขึ้นได้อยู่ ใช้สวยครับใช้สวย โอ้โหยิงใต้น้ำโดน ตลอด ยิงผิวน้ำไม่ค่อยจะโดนโอ้โหโดนเฉียดๆด้วยจะขาดละ ดีนะครับที่ว่ามันยังอยู่ให้นะ นี่ครับ ไซส์สวยๆนะอ้วนๆ ไซส์นี่แหละพอดีครับไซส์ใหญ่หายากแล้วช่วงนี้ ไปครับ ว่าจะสั่งปีก roller มาใส่อยู่ครับ roller เดียวนะตัวนี้ เดี๋ยวรองบประมาณก่อน <laughs> เดี๋ยวจะไปสั่ง ปีก roller แล้วใส่ roller เดี่ยวเนาะมันดีกว่า ตอนนี้ยางคู่มันจะชอบเลยนะ มันยากครับ เวลา มันไม่ยากหรอกแต่ว่า <laughs> มันขี้เกียจดึงเข้าดึงออกเนาะ เดี๋ยวมาลองทดสอบ เดี๋ยวจะสั่งมาติดอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเอามา test ไปเราลุยกันต่อครับ หาตอบแต้มต่อไปนะ ลมแรงมากเลยครับ ปลาก็หายากนะ ลมมันแรงแบบนี้มองตัวยากครับ โดน ขาวจั๊วะเลย จุดน็อกครับ มา ลอยสวยงามเลยครับ เต็มเต็มหลังหัวครับ จุดน็อกเลยครับ มา อืมใสสวยด้วยครับ หลังหัวจุดน็อก ไม่ต้องดิ้นครับ สวยงาม สวยงาม โอ้ เชือกกระพันอีก โอเค มา มันมานะพี่นะ หลังหัวเลยนะ จุดน็อกครับ ใส่สวยๆเลยนะ อ้วนๆเลยปลา ไปลุยกันต่อ ไปลุยกันต่อครับ วันนี้แดดดีมากเลย แต่ว่า ลมมันแรงไปหน่อย ปลามันชอบอยู่แถวนี้แหละครับ อืม โดนไหม เหมือนโดนนะ โดนไหม โดน <laughs> อืม จุดน็อกเลยครับ น็อกเลย ไป อืม ใสสวยอยู่ครับ เห็นแค่เงาๆ ในพุ่มนะ อืม จุดน็อกเลยครับ มามาใสสวยอยู่ ไม่ถือว่าใหญ่มาก ไซส์กำลังพอดีครับ ไซส์กำลังพอดี ขึ้นมา ไม่รอด จุดน็อกครับ หลังหัวอีกแล้ว นี่ครับไซส์อ้วนๆเลยนะปลาช่วงนี้ นี่ครับบ่อเนี้ยเจ้าของเขาบอกว่าเจอปลาชะโดนะครับ เจอปลาชะโดใหญ่นะ แต่ว่าผมยังไม่เจอนะมันขึ้นมาตอนน้ำท่วมอ่ะตอนน้ำท่วมครั้งใหญ่เลยครับ มันขึ้นมาอยู่นะ ทีนี้เขาบอกว่าเขาเจอแต่ว่าผมก็ยังไม่เจอนะ เขาบอกว่าเจอชะโดใหญ่มาก มันขึ้นมาตามน้ำเนาะมาน้ำท่วม แถวบ้านผมไม่มีนะครับชะโดแต่ว่า มันขึ้นมาเรื่อยๆเนาะมันเลาะ มันล่องมาตามน้ำเรื่อยๆคราวนี้มันมาเข้าอยู่สระเขา เขาให้มาซุ่มยิงอยู่แต่ว่า <laughs> คงยากอยู่นะครับ ในนี้นะ กลัวคนอื่นเขาว่าเรามาขโมยปลาสระเขาเนาะก็เลยไม่แต่ว่าเจ้าของเขาอนุญาตอยู่นะ แต่ก่อนปลาขึ้นเต็มเลยเห็นไหมครับเงียบเลยถ้ามีปลาชะโดนะ สงสัยน่าจะมีแหละแต่ผมยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นกับตาตัวเอง ไปเราก็หาเลาะกันต่อครับ โอ้โหไม่ทันครับ ตัวใหญ่เลย สวยๆเลยนะ อื้อหือ คอรถมันตกพอดี ใต้น้ำ น่าจะไม่โดนครับ กล้องดับยิงตามปลาโดนเฉย อืมเอาเดี๋ยว เนี่ยสวยๆอยู่นะ มา อืมยิงตามน้ำโดนเฉย นี่ไซส์ใหญ่ด้วยครับ <laughs> โอ้เดี๋ยว นี่ครับ กล้องดับนะยิงตามน้ำโดน <laughs> แบต แบตกล้องหมดเพิ่งเปลี่ยนแบตครับแต่ว่าไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดกล้องไว้นะก็เลยปลามันจะลงไปแล้วก็เลยยิงตามโดนเฉยนะ อืมไปมันมาครับ ลมแรงมากครับวันนี้น้ำเป็นคลื่นนะ มองตัวยากครับ น้ำเป็นคลื่นเป็นคลื่นเลย โดนสิ มาอีกหนึ่งแต้มครับ มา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 ตอนนี้มีช็อตยิงนะ ยังพอมีตัวให้ยิงครับแถวนี้เพราะว่ามีนานาเขามายิงเกือบทุกวันเลยนะ เขามายิงก็ได้เยอะอยู่นะครับ ก็ ไม่ว่ากัน แล้วแต่ความหมานครับ มา มามาใส่สวยอยู่ครับ แดดเดียว อืมโดนแก้มครับ อ้วนๆนะ ปลาไซนี้แหละ ดักตากแดด เดียวไว้ครับ ไว้กินตอน หน้าแล้งเนาะหน้าแล้งมันจะหาปลายากครับ แถวบ้านผมนะ ต้องหาตุนตุนทำแดดเดียวไว้ครับ ไปลุยกันต่อครับ ไปครับยังพอมีเวลา ลมมันแรงนะมันมองตัวยาก ตอนนี้มะม่วงก็ออกดอกเต็มครับ ไปลุยกันต่อครับ พวกปลานิลปลากระสูบหายหมดเลยนะ ไม่รู้ว่านานาเขาเอายิงเอาหมดหรือยังนะ เพราะมันล่องเลยนะ โอ้ โดนไหม ไม่โดนเหรอ โอ้ยเหมือนโดนนะ โอ้โหไม่โดน โดนไหม อุ้ย ช่อนใหญ่ครับ โอ้ ไม่น่าจะโดน โอ้โหไซส์เกือบสองอ่ะ โอ้โหเสียดายเลยอ่ะ อือ โอ้ โคตรใหญ่เลยครับ โอ้มันลงน้ำไป อือ ใหญ่มากตัวนี้ คลองเนี้ยมีแต่ไซส์ใหญ่เลยครับ ลอยอยู่ผิวน้ำ พอขี่รถเมื่อกี้ผมเจอแล้วนะแต่ว่าผมขี่ย้อนไปนู่นอ่ะ พอขี่กลับมามันลงไปลึกแล้วครับ โอ้เสียดาย โคตรใหญ่เลยอะไซส์เกือบสองนะเมื่อกี้นะ อันนี้ไม่ได้แบบว่าโม้นะครับพูดเรื่องจริงเลย ตาเท่าที่ตาเห็นอะยังไงก็ใหญ่แน่นอนครับ อืมเสียดายครับ พลาดแล้ว ขึ้นไปไซส์เล็กครับนู่น ลงไปแล้ว ต้องเอาให้ได้นะตัวนี้ แก้มือใหม่ โอ้ย เกือบสองเลยนะครับเสียดาย มาครับพี่ๆนะตอนนี้ก็ พอแล้วละ โอ้ยิงไซส์ใหญ่ไม่โดนเสียดายมากเลยน่าจะไซส์สองนะหมายข้างทางนะ หมายนี้ประจำเลยครับปลาใหญ่ยังเหลือเยอะนะพอมันออกมาจากข้างในนะ โอ้เสียดายมากๆเลยครับเนี่ยมาดูผลงานของเราวันนี้ครับ ผลงานของเราวันนี้ก็จะได้อยู่ประมาณหกแต้มนะไม่ได้เทหรอก ได้หกแต้มครับก็ไซส์สวยๆอยู่นะ หกแต้มครับ หกแต้มนะครับพี่ๆนะวันนี้ก็ถือว่าโอเคครับยังพอได้กับข้าวนะแต่ถ้าได้ไซส์ใหญ่ในมานั้นโคตรดีเลย <laughs> แต่ว่ามันยังไม่ใช่ของเราครับเดี๋ยววันหลังค่อยไปเฝ้าแก้แก้มือใหม่นะว่าจะเจอตัวมันอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ วันนี้ลมแรงมากด้วยเนาะแต่ฟ้าก็เปิดดีครับวันนี้นะ นี่นะ ฟ้าเปิดดีมากครับแต่ก็ไม่เป็นไรโอกาสหน้าไว้แก้มือวันนี้ก็พอได้กับข้าวแล้วครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกัน อี พี หน้านะครับพี่ๆนะสวัสดีครับ